อะไร อะไร อะไรอะไรวันนี้มาเดินเที่ยวเล่นแถวพรานนก อืมมีอะไรเยอะแยะหมูทอด ร้านกาแฟ ตลาด ฝั่งตรงข้ามคือวัดละครธรรม อืม เอ๊ะ สวย เที่ยว อืม วัดละครธรรมครับแถวนี้ ตลาด เยอะครับ อืม ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนอิสรภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดพรานนก ตลาดใหญ่ของย่านถนนอิสรภาพ ตรงไปข้างหน้า เป็นสี่แยกพรานนก ร้านก็จะเป็นร้านแบบ เดิมๆที่เคยมีมาแต่ก่อนไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แถวนี้ ขายอะไรก็จะขายอย่างนั้น อันนี้อาหารสัตว์ ขายเยอะแยะอาหารสัตว์ เดินเที่ยวไปเรื่อยๆครับแถวนี้ ก็เปลี่ยนไป ร้านขายของทั่วไป ตรงนี้ก็จะเป็น สี่แยกพรานนกนะครับ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งกันไป ไปเขียวแล้วก็เดิน ต้องระวังรถทางขวา ไปครับข้ามถนน ที่แยก มอเตอร์ไซค์ทับเส้น ได้ดู สี่แยกพรานนกครับ ตรงไป เรื่อยๆตรงไปที่นี้ก็จะไป บ้านเนินครับ โอ้ อืม ตรงนี้ข้างหน้า เมื่อก่อนเคยเป็นตลาดบางกอกน้อย แต่ตอนนี้ ไม่มีแล้ว เลิก กำลังปรับภูมิทัศน์ใหม่ ตลาดบางกอกน้อยเก่าหายไปแล้วไม่มีแล้ว มาจากแยกพรานนก ข้างหน้าคือตลาด บางกอกน้อยเก่า เลิกไปแล้วกำลังจะก่อสร้างใหม่ เป็น อะไร ยังไม่ทราบรอคอยต่อไปอนาคต ร้านฝั่งตรงข้ามก็ยังมีขายของเหมือนเดิม มีอะไรกันบ้าง เดินดู ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขนมปัง ชื่อร้านขนมปังพ่อบอกว่าดี ดีจริงไหมเนี่ย อืม ก็ ก็น่าทานอยู่ เยอะครับ ของขายเยอะ เดินต่อไปเรื่อยๆ ขายมานานแล้วยังครับ
เพิ่งขายค่ะ
ฮะ
เพิ่งจะขาย
เหรอเพิ่งขาย ขายดีไหมครับ
ไม่ดีเงียบพูดแต่ว่าโอเคช่วงแรกๆที่ขายขายดี
คน อ่า เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่
คนซื้อน้อยลง อันนี้เป็นร้านขายขนมปังปิ้ง ขนมปังปิ้งแบบเดิมๆปิ้งอย่างนี้เลย เอ้ขอบคุณนะครับอันนี้เขาว่ามีร้านข้าวมันไก่อร่อยอร่อย นี่เหรอ ริมซังท่าพระ ข้าวมันไก่ ดีมั้ง อืม มีของขายพอสมควรแถวนี้ ดูแล้วเย็นค่ำน่าจะคึกคัก บะหมี่เกี๊ยวต้มยำทะเล มีอะไรทานบ้างแถวนี้ ตั้งโต๊ะรอคนมาทานน่าจะเย็นๆค่ำๆน่าจะมีคน ยังอยู่ นี่ อ่า เดินมาจนถึง แยก สามแยก ตรงนี้ก็จะก็จะเรียกว่า แถวย่านบ้านเนิน
เวลา
ย่านบ้านเนิน ตรงนี้ เลี้ยวขวาก็จะไปศรีราช เลี้ยวซ้ายก็จะไปตลาด สาราน้ำเย็น ซึ่งแยกตัวออกมาจาก ตลาดศาลาน้ำร้อน คงงั้นมั้งครับ เป็นตลาดใหม่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องไปศรีราชเดี๋ยวเราข้ามถนนไปดู อืม ตรงโน้นมาจาก แยกพนก ก็จะมาตรงนี้ ศรีราช ข้ามถนนไปดู ไปได้เนาะ ข้าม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  ข้ามถนนกันครับ อืม พูด ไปเบล เดินตรงไปอันนี้ตรงไปศรีราช เดินไปเรื่อยๆ ศรีราชนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกอะไรล่ะ ข้างหน้า อ๋อ เมื่อก่อนแถวย่านนี้เรียกบ้านพักรถไฟครับ ไฟบางกอกน้อย ธนบุรี นี่ บ้านเก่า บ้านเก่าๆ บ้านพักรถไฟ นี่เนี่ยนั่นนั่น ปากซอย อืม ตามไหน อ๋อ เหมือนตึกหอพักศิริราชข้างหน้าที่ใหม่ก็แปดไร่ ตึกแปดไร่ ซ้ายมืออ่าอันนี้เป็นตลาดศาลาน้ำเย็น เอ๊ะศาลาน้ำร้อนครับผิดผิด พูดผิดขออภัย ตลาดศาลาน้ำร้อน ที่ย้ายมาใหม่มาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ยังเงียบๆไม่ค่อยมีอะไร ก็จะขายพวกผลไม้ อะไรต่ออะไร นี่ ตรงโน้นครับข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟธนบุรี เดินไป นั่นมีรถสองแถวสีแดง วิ่งผ่านตรงนี้